สวัสดีค่ะ Topsibian ความสำเร็จในการเล่นเกมก็คือการสังหารบอส ซึ่งเป็นมอนสเตอร์ หรือคู่ต่อสู้ที่เป็นบททดสอบสุดท้ายก่อนเราจะผ่านด่านหรือจบเกม แต่บอสบางตัวก็โค่นยากมาก ชนิดที่ว่าไม่เทพจริงโค่นไม่ลง อ้าว แบบนี้จะจบไหมเนี่ย ว่าแต่มีตัวไหนที่ท้าทายเกมเมอร์จนแทบทิ้งจอยบ้าง ไปดูกันจ้า Orphan of Kos Bloodborne เกมเล่นตามบทบาทสุดโหดระห่ำจากสุดยอดผู้พัฒนาเกมนักล่า FromSoftware ซึ่งเกมนี้เป็นเกม Exclusive สำหรับ PlayStation โฟร์ ดังนั้นคอนเทนต์ในเกมจะธรรมดาได้อย่างไร โดยเฉพาะบอสที่ขึ้นชื่อว่าโหดเหมือนหลุดออกมาจากนรก และตัวที่หินที่สุดก็ต้องยกให้โครงกระดูกตัวสูงจาก ดี แอล ซี หรือภาคเสริมของเกม The Old Hunter Orphan of Kos ที่นักแคสเกมหลายคนต้องเสียเวลาหลายชั่วโมงกว่าจะเล่นผ่าน บอสตัวนี้จะพุ่งเข้าจู่โจมผู้เล่นอย่างรวดเร็ว แถมอาวุธยังสามารถเหวี่ยงและโจมตีเป็นวงกว้างได้อีก ผู้เล่นก็หมดเวลาไปกับการจุกหลบหนีแหละ เพราะถ้าโดนทีคือจุกเลย ไหนจะมีเสียงกรีดร้องอันน่ากลัวมาบั่นทอนจิตใจอีก เล่นไปก็น้ำตาไหล คิดว่าต้องตายแย่ๆเลยค่ะ Summer Doom Eternal The Ancient Gods ดี แอล ซี ในเกมยิงล้างผลาญ Doom Eternal ที่หลายคนต้องเผชิญกับผู้บุกรุกจากต่างดาวจำนวนมาก แม้ภาพสวย เนื้อเรื่องดี เพลงโดน ก็ยังไม่พ้นฉากที่ต้องทำให้ท้อใจกับบอส Summer หรือที่หลายคนอาจคุ้นหูในชื่อเซราฟิม ซึ่งเป็นบอสตัวสุดท้ายของภาคเสริม The Ancient God Part วัน ที่ชวนหัวร้อนเอามากๆ เพราะมีทั้งลูกไฟสีม่วง ลูกตาไฟฟ้า และเหล่าซอมบี้ที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกัน จนไม่รู้จะยิงอะไรก่อนดี เมื่อเลือดบอสหมดหลอดหนึ่ง ก็เปลี่ยนฉากให้ต้องวางแผนกันใหม่อีกถึงสี่ part กว่าจะผ่านได้ เล่นเอาเหงื่อตกเลยทีเดียว Sigrun God of War ตำนานเทพเจ้านอร์ส ถูกนำมาทำเป็นเกมแอคชั่นบ้าดีเดือดอย่างซีรีส์ God of War ปี สองพันสิบแปด และหนึ่งในเทพเจ้าสำคัญอย่างวาคิลี่ ก็ถูกนำมาเป็นภารกิจสำคัญในเกมถึง เก้า ร่าง และซุปเปอร์บอสก็คือราชินีวาคิลี่ ซิกรุนนั่นเอง ซึ่งก่อนจะมาถึงด่านนี้ เราต้องโค่นวาคิลี่ทั้ง แปด ก่อน และเมื่อเผชิญหน้ากัน ซีกุนจะพุ่งเข้ามาต้อนรับแบบไม่ให้ตั้งตัว ความสามารถของบอสตัวนี้ก็เหมือนกับการนำทั้ง แปด ร่างมารวมกันในตัวเดียว แถมยังมีพลังชีวิตที่สูงมาพร้อมกับความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ และแน่นอนว่ายังมีท่าที่ทำให้เราล่วงในการโจมตีเพียงครั้งเดียวอีกด้วย ทำให้เราไม่สามารถโจมตีตอบโต้ได้ จนต้องหลบรัวๆลุ้นกันจนตัวเก่งเลยว่าระหว่างเรากับซีกุนใครจะตายก่อนกัน ชิบะตะคัตสึเอะนีโอทู การต่อสู้กับโยไกในยุคญี่ปุ่นโบราณของเกมนีโอทำให้เราได้รู้จักกับปีศาจของญี่ปุ่นไปพร้อมกับการต่อสู้ที่ท้าทาย และเนื้อเรื่องสุดประทับใจ แม้ในเกมเราจะได้เจอปีศาจที่โค่นยากหลายตัว แต่เมื่อมายืนต่อหน้าชิบะตะคัตสึอิเอะผู้มาพร้อมกับขวานคู่ ขอบอกเลยว่ายากขึ้นอีกหลายเท่า บอสตัวนี้มักวิ่งพุ่งเข้าใส่ผู้เล่น แล้วเมื่อใดที่เขาสามารถเข้าไปชิดได้ ความเสียหายอันดุดันจะถมเข้าใส่เราทันที อีกทั้งยังเรียกหมูป่าออกมาโจมตีเราได้จากระยะไกลอีก เรียกได้ว่าหลบจนหอบกันไปเลย ฉะนั้นขอแนะนำว่าให้เลือกอาวุธที่ทำการโจมตีได้ว่องไว ใช้เวทลดความเร็วของบอส หรือสวมใส่อุปกรณ์ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิต ก็จะทำให้ศึกนี้ง่ายขึ้นได้ค่ะ Mister X Resident Evil ทู Remake บรรดาซอมบี้ในเมืองแรคคูนซิตี้คงไม่มีตัวไหนน่ากลัวเท่า Mister X Tyrant ที่ถูกส่งมากวาดล้างผู้ที่ยังมีชีวิตรอดในเมืองนี้ ซึ่งมาแค่เสียงก็สติแตกแล้วจ้า บอสตัวนี้มีความสุดยอดทั้งในด้านความเร็ว และพละกำลังที่พร้อมจะพุ่งเข้าใส่เราอย่างไม่ปราณี แบบนี้คนตัวเล็กถือปืนอย่างลีออนและแคลจะสู้อย่างไรไหว หรือถ้าผู้เล่นเลือกที่จะจุกหนีบอกเลยค่ะว่าสะบัดไม่หลุดง่ายๆหรอก เพราะ Mister X เป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้กัดไม่ปล่อย และบอกเลยว่าต้องใช้กระสุนทั้งคลังแสง พยายามเอาตัวรอดทั้งยิงทั้งหลบ จนกว่าจะได้อาวุธเด็ดมาจัดการบอสในตอนท้ายของเนื้อเรื่องเท่านั้นค่ะ Nameless King Dark Souls ทรี ขึ้นชื่อผู้พัฒนาว่า From Software ก็มั่นใจได้เลยว่าเกมแอคชั่นนี้จะต้องดุเดือดแน่นอน และในธีมยุคแฟนตาซีโบราณอย่างตระกูลเกม Dark Souls ก็ไม่ทำให้ผู้เล่นผิดหวังเช่นกัน โดยเฉพาะใน Dark Souls ทรี ที่ต้องมาสู้กับ Nameless King ก็ทำเอาผู้เล่นจดจำไม่ลืมกันเลยทีเดียว การต่อสู้กับบอสตัวนี้จะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกัน ช่วงแรกที่ต้องระวังทั้งบอสและมังกรที่เขาขี่ ซึ่งเล่นเอาเหนื่อยเลยกว่าจะฟันได้แต่ละที และช่วงที่สองแม้จะสู้กับบอสแบบตัวต่อตัว แต่ด้วยเลือดของ Nameless King ที่เยอะมากๆ โจมตีทีคิดว่าแค่สะกิดเบาๆซะอีก ก็เตรียมใจไว้เลยค่ะว่าต้องสละชีวิตหลายครั้งเลยแหละกว่าจะผ่าน Flame Lurker Demon Souls Remake แน่นอนว่าสำหรับเกมตระกูล Souls From Software ต้องจัดหนักให้กับผู้เล่นอยู่แล้ว อย่างใน Demon Souls Remake ก็มีบอสไฟ Flame Lurker เห็นตัวใหญ่แบบนี้ แต่การต่อสู้ระยะประชิดนี้ผิวอย่าบอกใคร และเป็นจุดที่ผู้เล่นหลายคนพลาดท่า เพราะกะจังหวะหลบผิดนั่นเอง แถมด้วยธาตุไฟและการโจมตีที่สามารถเผาไหม้พลังชีวิตเราได้ ผู้เล่นคนใดที่มีแหวนต้านทานไฟซวยเห็นเห็น เนื่องจากการจู่โจมของบอสแต่ละครั้ง เล่นเอาเลือดลดฮวบในพริบตา จึงต้องรักษาระยะห่างเพื่อฟื้นฟู และหาช่องโหว่ในการโจมตี ก็ไม่รู้ว่าระหว่างสู้บอสกับปั๊มเลือด เราจะได้กดอะไรมากกว่ากัน Vergil Devil May Cry ไฟว์ เกมดีเนื้อเรื่องชวนติดตามที่มีแฟรนไชส์มาถึง ห้า ภาคอย่าง Devil May Cry Last Boss ที่เราต้องเจอในภาคนี้ นั่นก็คือ Vergil โดยในฉากนี้เราต้องรับบทเป็นดันเต้ น้องชายแท้ๆของ Vergil ซึ่งความยากอยู่ที่เราไม่สามารถใช้อาวุธโจมตีระยะไกลได้ แต่บอสสามารถยิงลูกไฟสีฟ้าใส่เรา แถมยังวาร์ปได้อีก ไม่ยุติธรรมเอาซะเลย และนอกจากร่างคนแล้ว ยังต้องสู้กับร่างปีศาจของเวอร์จิลด้วย ส่งผลให้ต้องปรับกลยุทธ์ในการเล่น ไม่เพียงเท่านั้น การต่อสู้ในครึ่งหลังจะเปลี่ยนบทบาทของเราให้เป็นเนโร ลูกชายของเวอร์จิล ก็ต้องเปลี่ยนเทคนิคกันใหม่อีกที เรียกได้ว่ากว่าจะจบเกม เล่นเอาหัวหมุนไปตามๆกัน Extreme Behemoth Monster Hunter World เกมแอคชั่นไล่ล่าสัตว์ประหลาดสุดมันอย่าง Monster Hunter World ก็มีมอนสเตอร์มากมายให้เราได้ทดสอบฝีมือการล่า แต่ถ้าจะให้เด็ด ขอแนะนำบอสตัวนี้เลยค่ะ Extreme Behemoth ที่มีจุดเด่นในการร่ายเวทที่เร็วมาก แต่บางท่าก็สามารถโจมตีเราตายได้ภายในทีเดียว ทำให้การจัดทีมล่าบอสสำคัญมาก แทงต้องมี support ต้องไม่ขาด และยังต้องหาคนทำ damage ที่สร้างความเสียหายสูงๆได้ด้วย เพราะในแต่ละช่วงของการสู้ บอสจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันในการผ่านด่าน และระหว่างเปลี่ยนผ่านแต่ละช่วงนั้น ก็อย่าลืมพกของให้ครบด้วยล่ะ โดยเฉพาะของพิเศษอย่าง Flash Pot หรือผ้าคลุมทองเป็นต้น นับได้ว่าถ้าอยากผ่านก็ต้องอาศัยความสามัคคี และทุ่มเททุกสิ่งที่มีกันไปเลยค่ะ อิชินอาชินะ Sekiro Shadows Die Twice ในเกมดังอย่าง Sekiro ก็มีคู่ต่อสู้สุดแกร่งมากมายที่เราต้องต่อกร ซึ่งนอกจากจะได้ฟาดดาบอย่างมันมือแล้ว ยังได้ซึมซับความเป็นญี่ปุ่นอย่างเต็มอิ่มด้วย แต่ในบรรดาบอสทั้งหมด ตัวนี้น่าจะเป็นการต่อสู้ที่เหนื่อยและยืดเยื้อที่สุดในเกมแล้ว นั่นคือดาบเทวดาอิชินอาชินะ ที่สามารถโจมตีเราด้วยอาวุธหลากหลาย และสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างน่าตกใจ ในช่วงแรกจะเป็นการดวลดาบที่เราต้องช่วงชิงจังหวะเข้าโจมตี พอเข้าช่วงที่สอง อิชินก็หยิบหอกมาเฉย แถมยังสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่ไม่เท่าช่วงสุดท้าย อาวุธมาครบ แล้วยังเรียกสายฟ้ามาใส่อีก แล้วถ้าพลาดตายขึ้นมา คือเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดนะจ๊ะ สตีเวน อาร์มสตรอง Metal Gear Rising Revengeance อีกหนึ่ง last boss ที่เล่นเอาไมเกรนขึ้น เมื่อสตีเวน อาร์มสตรองโผล่มาปิดฉากของ Metal Gear Rising Revengeance ว่าเขาได้วางแผนทุกอย่างเอง เพื่อกระตุ้นธุรกิจสงครามให้กลับมารุ่งเรือง ก่อนที่จะขึ้นขับ Metal Gear แม้เราจะทำลายหุ่นรบนี้ได้ แต่ก็ยังต้องสู้กับอาร์มสตรองแบบตัวต่อตัว ต้องทุ่มแรงทั้งหมดในการทำ combo แล้วอย่าพลาดเชียว เพราะโดนสวนทีมีจุกไม่ใช่น้อย แถมในการสู้บอสตัวนี้ยังมี cutscene และฉากต่อสู้อีกหลาย stage เรียกได้ว่าไม่ยอมจบง่ายๆ สมกับเป็นเกมแอคชั่นบู๊ล้างผลาญจากซีรีส์ Metal Gear ที่ยอดเยี่ยมทั้งเนื้อเรื่องและ gameplay เลยค่ะ Lord of Doors Death Door ทุกคนคิดว่างานของอีกายมทูตน่าสนุกแค่ไหน แล้วถ้าเราพลาดทำดวงวิญญาณหายจะทำยังไงดี คำตอบอาจจะอยู่ใน Death Door ก็ได้ กับการสวมบทบาทเป็นยมทูตผจญภัยผ่านประตูไปสู่มิติต่างๆ เพื่อให้ภารกิจลุล่วง ซึ่งประตูเจ้าปัญหาก็ได้นำเรามาเจอกับ Lord of Doors ซึ่งเป็นบอสสุดหินของเกมที่เราต้องเอาชนะถึง เจ็ด ช่วง นอกจากการต่อสู้ที่ลีลาบอสในแต่ละช่วงจะแตกต่างกันแล้ว ผู้เล่นยังต้องอาศัยสติปัญญาในการแก้ปริศนา เพื่อเดินผ่านประตูในแต่ละช่วงด้วย ยิ่งใน stage สุดท้ายที่ Lord of Doors ได้ประกาศว่าข้าไม่มีวันตาย ก่อนจะงัดทุกลูกเล่นออกมาโจมตีเรา กว่าจะชนะได้เล่นเอากุมขมับเลยค่ะ Cannoneer และ Blade Bearer Code Vein เสน่ห์อันชวนหลงใหลของเกม Code Vein คือฉากในโลกอนาคตที่ทุกอย่างล่มสลาย ด้วยกราฟิกสไตล์อนิเมะสุดน่ารัก และตัวเกมที่ไม่ทิ้งฉากแอคชั่นแสนสะใจ ถ้าไม่เชื่อก็ลองปะทะกับบอสแพ็คคู่อย่าง Cannoneer และ Blade Bearer ดูก็ได้ ซึ่งการโจมตีของบอสคู่นี้คือ combo น้ำไฟค่ะ แถมระยะการโจมตีก็ต่างกันด้วย Cannoneer จะยิงปืนใหญ่ไฟจากระยะไกล ในขณะที่ Blade Bearer จะใช้ธาตุน้ำแข็งในการเข้าประชิด ถ้าโจมตีมาพร้อมกันนี่ ปาร์ตี้กระเจิงแน่นอน แต่ถ้าอยากให้ฝ่ายนี้ง่ายขึ้น ก็อย่าลืมจัดทีมและเตรียมทักษะเฉพาะมาให้ดีก่อนล่ะ และที่สำคัญการหาจังหวะเข้าทำให้เหมาะสม ถ้ามัวแต่กังวลทั้งสองตัว รับรองว่าเล่นทั้งวันก็คงไม่ผ่านด่านแน่ Man Eater Demon Soul Remake ในธีมแฟนตาซี รูปร่างมอนสเตอร์ก็ชวนขนลุกอยู่แล้ว ถ้ามาเจอความโหดอีก คงใจแป้วกันไปเลย เช่นเดียวกับ Man Eater จากเกม Demon Soul แค่ชื่อก็รู้ถึงสิ่งที่เจอแล้วใช่ไหมล่ะ โดยเจ้าสัตว์ประหลาดติดปีกแห่งหอคอยทาเรียตัวนี้มักจะบินหลบ ทำให้เราไม่สามารถโจมตีมันได้ แต่ถ้าโดนมันตบเข้าทีแล้วก็หายวับไปกับตาเลย หรือถ้าจะหลบก็ยากอีก เพราะสถานที่คือทางเดินแคบๆที่ตกลงไปแล้วขึ้นสวรรค์ได้ และถ้าหากเราสามารถสร้างความเสียหายจนบอสใกล้ตาย ก็จะเข้าสู่ stage ที่สอง ซึ่งก็คือต้องทำการโจมตีใหม่อีกรอบนั่นเอง นี่มันแกล้งกันชัดๆเลย
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ